คำเตือนคลิปนี้มีแต่ความบ้าปวดสมองและเสียงดังกับอะไรไม่รู้ โปรดใช้จักรยานในการรับชมนะครับผมนะ เตือนละเด้อ ไม่เป็นไรนะเพื่อน แต่เพื่อคอนเทนต์ฉะนั้นเราก็ต้องทำมานะ ก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเองนะครับโอ๊ตวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่น Plants vs Zombies ภาคที่2กันนะครับ ซึ่ง ผมทุ่มเทจนถึงกับว่าต้อง ลบ Plants vs Zombies 2ของผมไปเลยอย่างทุกคน เข้าใจปะผมต้องลบแล้วเล่นใหม่เลย นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมจะมา พูดงี้เลยนะครับทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้อาจจะมีการอัดคลิปที่มัน แหวกแนวไปนิดนึงนะครับ แต่ว่า ครั้งนี้ผมจะไม่อัดคลิปแบบอ้อมค้อมแล้วนะ ผมจะแบบปลดปล่อยความบ้าตัวเองลงมาในคลิปนี้เลยนะครับ ล่ะไป มาเล่นกันเลยนะครับ Dark Seed Packet โอเค วาง Pea Shooter ไป เราต้องผมเล่นเป็นนะทุกคน เก็บแสง เดี๋ยวเราทำไม Pea Shooter มันออกเทาๆวะ โอเคครับไป ลุยกันยาวๆเลยครับ
The zombies
แล้วก็ถ้าเกิดว่า
are coming.
ผมเสียงแหบแป๊บนึงนะ เสียงดัง ดังมาก ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าผมเสียงแหบก็ที่โรงเรียนผมมีงานกีฬาสีครับ แล้วผมก็ บ้าไปหน่อย <laughs> เล่นเอาซะตอนซ้อมตะโกนดังโคตรเลยครับ ไปกันยาวๆเลย Yes sir 5 ตัวแล้ว Speed boost ได้เวลาโชว์ความเป็น pro player แล้วทุกคน คือผมเคยเล่นมาแล้วนะ Plants vs Zombies ทั้งภาค1แล้วก็ภาค2นะ ไป ดูกันชิวๆแล้วครับ อยากให้ skip ไหม เพราะว่าตรงนี้มันก็ดูน่าเบื่ออยู่ด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ skip ก็ได้นะก็ได้ ไปครับลุยกันยาวๆเลย
The zombies are coming.
ขอเช็คแป๊บอัดอยู่ไหมโอเคอัดอยู่ ผมอัดใน iPad นะทุกคน ไม่ได้อัดในคอม เพื่อที่จะสะดวกต่อการตัดต่อ เอา แล้วทำไมไปวาง sunflower ตรงนั้นวะ เอาไอ้เล่าดีโน่นี่ เห็นไหมทุกคนผมบอกแล้วผมจะ คลิปนี้ผมจะปลดปล่อยความบ้าของตัวเองมา อัดคลิปแบบอ้อมค้อมมัน ได้ยอดวิวไม่ดีใช่ไหมมาเดี๋ยวผมจะลองดูว่าถ้าเกิดว่าอัดคลิปแบบบ้าๆแบบนี้มันจะได้ไหม มา ดูกันครับ ทำไมแต่ละด่านมันง่ายจังวะ ไปกันยาวๆเลยครับ Speed boost
The zombies are
โอ้โห โคนเฮดมาเลยเหรอพี่ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็นพี่ใจเย็นเย็น เออแต่ผมว่าเกมมันง่ายขึ้นนะ เข้าบัฟปะ เข้าบัฟพืชปะเนี่ย ไม่มั่นใจเหมือนกันนะทุกคน แต่ก็ไปกันชิวๆครับ ชิวๆไปชิวๆไป เอ้ยผมว่าเขาบัฟพืชหรือเปล่าเนี่ย หรือซอมบี้มันเลือดน้อยเองทุกคน ใครก็ได้บอกผมที ผมตาม community เขาไม่ทัน โอเค speedrun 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 ไปกันต่อยาวๆเลยครับ อู้ potato ไหม
The zombies are coming.
อ๋อรู้แล้วทำไมมันให้ potato ไม้มา ทุกคนเห็นในตรง หัวซอมบี้ไหมไอตรงถังอะมันไม่ใช่เลือดทุกคนมันคือ สีแดงจากถังสี มันคือความลับของเกมครับมันเป็นซอมบี้ที่เอาออกไปโอเคบอก ตั้งแต่ภาคหนึ่งแล้วทุกคนมันไม่ใช่เลือดนะโอเคไหมอย่าซีเรียสนะครับมันคือเกมเด็กเขาไม่เอาเลือดมาใส่หรอก เนาะ อยู่ๆคลิปติดเหลืองขึ้นมานี่ฮาเลยนะ YouTube มาคือถังสีโอเคไหม YouTube ใจเย็นนะ ผมว่าเขาบับพืชป่ะเนี่ย ผมว่าเขาบับพืชนะ เดี๋ยวแล้วไอ้ พั่วมาตอนไหน ผมเริ่มงงกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วทุกคนช่วยด้วย โอเคไปกันต่อยาวๆครับ Speedrun อยากให้ skip ไหม โอเคทุกคนผมขอคุยกับท่านผู้ชมกัน อยากให้ skip พวกด่านพวกนี้ไหมครับผม skip ได้นะ ตัดให้ได้นะทุกคน โอเคถือว่าทุกคนตอบ โอเคมากันต่อเลยครับก็ ผ่านด่าน5มาแล้วนะครับแล้วก็มาถึงยุค Ancient Egypt ครับ ยุคที่ Among Us เพิ่งเกิดครับ Skip dialogue ผมขอ dialogue นี่ผมขอเอาออกเลยนะ ปิ้ว เก็บไป ไปครับไปเลยชิวผมรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในนี้ครับผม speed boost เลย
The zombies are coming.
ชิวๆเลยครับชิวๆเลย ไป ชิวๆกันเลย ลุยเลยครับ คลิปนี้ มีแต่ความปวดสมองแน่นอน รับรองได้จากคนอัด ลุย ลุยเลย ลุย ทำไมมันง่ายจังเลยครับพี่น้อง มันเกิดอีหยังขึ้นเนี่ย ช่วยผมด้วยทุกคนผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น โอเค super power
The zombies are coming.
โดนสายฟ้าไป เอาสายฟ้าจากเทพซุสไป ใช่หรือเปล่าผมก็ไม่รู้ โดนไปโดนไป ปัดอย่างกับผลไม้เลย เยี่ยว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 เมียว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  ง่าย ง่าย ง่ายมากๆ ง่ายมากครับ โอเคครับก็ คิดว่าความบ้าของผมก็น่าจะมีแค่นี้นะครับทุกคนก็ เดี๋ยวขอให้โชคดีแล้วกันนะครับ เอาล่ะเอซอมอส ปิดคลิปไปหน่อย